เดี๋ยว เราจะไปรับลูกค้านะครับ คือ คือเขามาขายเสื้อนะครับ แต่ว่าตอนนี้มาส่งที่ไชน่าทาวน์ศาลายา คือผมเนี่ยอยู่ไชน่าทาวน์ศาลายา เดี๋ยวเราจะไปบอกทางเขา เพราะว่าลูกค้ามาไม่ถูก ผมก็บอกทางไม่ถูกนะ มาจากปทุมธานีครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ วันนี้เรามีมีนัดกันนะใครเคยมาแถวไชน่าทาวน์บ้าง เดี๋ยวไปแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขับรถไปถึงแล้วเดี๋ยวไปดูกันไป Twinkle Twinkle เขาบอกขับคัมรี่ใช่ไหมแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวพาไปดูกัน นี่ก็เป็นไชน่าทาวน์ศาลายานะ เผื่อใครไม่เคยมานะครับ อืม นี่เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนอยู่ตรงไหนเอ่ยพอดีพี่เขาเสนอเสื้อมาทาง ไอ จี นะครับ ก็วันนี้จะซื้อ เสื้อ Nirvana Heart Shape Box หนึ่งตัว แล้วก็เป็น Guns N' Roses ที่เป็นลาย กันอะไรวะ กันกระดูกนะครับ ช่วยผมดูหน่อยเพื่อนๆครับ มันแคมรี่นะเขาบอกขับแคมรี่นะครับ นี่ฮะ เจอละน่าจะคันนี้ พี่ครับ นี่ใช่ไหมพี่ ตามตามผมมาก็ได้ครับ เจอแล้วนะครับ อยู่ตรงนั้นนะครับ นี่พี่ก็อยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูที่ร้านนะเดี๋ยวไปดูที่ร้านกัน เดี๋ยวผมตัดฉากกลับเลยนะครับ อ่านะครับ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วไป พี่เขาตามด้านหลังมาเห็นไหมไกลๆนะ <laughs> นะถึงแล้วถึงแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ โอเคจอดละเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูกันนะว่าได้อะไรบ้าง มาถึงแล้วนะพี่พี่สวัสดีครับพี่หนึ่งสวัสดีครับ
ครับ ครับ
วันนี้ก็ คุยเอ้ยไกลไปไกลไปนะ มาใกล้มาใกล้มาใกล้เดี๋ยววันนี้พี่เอาอะไรมาเดี๋ยวมาดูกันฮะ มาไกลหน่อยนี่ชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมพี่
เกินครับสองชั่วโมง
สองชั่วโมงเลยโอ้โหนัก
โอ้โหหลงหลงขับหลง
หลงทางด้วยใช่ไหมอ่ะไปครับพี่
ครับ ครับ
นี่พี่ซื้อไว้นานหรือยังครับ
อ่านานแล้วครับพอดีว่าจะขาดพอดีว่าไม่ไม่ได้ใส่ก็เลยว่าจะปล่อยออกมา
อืม
อันนี้สองตัวใช่ไหมครับที่ที่ดูอะ
ครับ อืมโอ้ นี่เป็น Heart Shape Box แล้วก็เป็น Guns N' Roses นะครับ เดี๋ยวมาดูกันมาดูกัน มีตัวอื่นให้ดูอีกไหมพี่
ก็จะดูนะครับมีมีอยู่นะครับ
มาดูก่อนก็ได้ครับ
ครับ
ตอนแรกตกใจนะครับ
หลายตัว
เมื่อวานบอกว่า นัดกันไว้ แต่พักนึงบอกจะไปขายแล้วผมงง เอ๊ะ กูมาอะไรเนี่ยงง มามาดูกันเดี๋ยวมาดูตรงนี้ฮะอ่ะ สูงตรงนี้เปิดไฟได้ไหมอ่ะ
ได้
นี่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ถ่ายถ่ายของด้วยนะนี่อันนี้เป็น Heart Shape Box นะครับ ก็ปกติเนี่ย เวลาเราเจอเราจะเจอเป็น Giant อยู่สองป้าย มันจะเป็น Giant ทู Tech แล้วก็ Giant by ที เจ หรือเป็น Giant usa นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยหลุดเจอเป็นป้าย Anvil เท่าไหร่นะ ก็ไม่ค่อยเจอตอนแรกผมเข้าใจว่ามันจะเป็นป้าย ที เจ แต่ไม่ใช่นะครับ ก็จะเป็น
วิวครับ
ตะเข็บเดี่ยวนะครับ นี่ นี่ ถ้าใครมีแบบนี้มันก็ราคาตอนนี้ทุกทุกวันนี้มันก็หลักแสนแล้วนะครับ ตอนนี้ ไซส์อกเท่าไหร่นะพี่ตอนนี้
จำไม่ได้
น่าจะมายี่สิบสองอะเนาะยี่สิบสองนะครับนี่
ยี่สิบสองครับประมาณยี่สิบสอง
ครับโหมาไกลเกรงใจมากเลย ผมก็ไม่ค่อยรู้ทางที่กรุงเทพอะห่างกันขนาดไหนคิดว่าแป๊บเดียวถึง
ผมก็หลง <laughs> คือที่มาช้ามันหลงลงทางด่วน
หลงทางด้วย อ๋อ ครับ
<laughs> เพราะไม่ไม่ค่อยได้เข้ากรุงเทพบ่อย
นี่ฮะ อันนี้เป็น ไว โอ นะ เป็นป้าย ไว โอ แล้วก็เป็น Guns N' Roses แต่ก่อนแบบเนี้ยเคยซื้อมาผมเคยซื้อมานะพี่ จากเนเธอร์แลนด์ล็อตหนึ่งยี่สิบตัวตัวละสามพันบาท <laughs> ตัวละสามพันบาทนะ ตอนนั้นเอามาเยอะไง เหมาฝรั่ง แล้วฝรั่งเอ่อพอมาเยอะคนคนไทยก็คิดว่าสภาพ deadstock เนี่ยเป็นของปลอมนะครับ นี่ขอบคุณพี่หนึ่งมากเลย จริงๆพี่หนึ่งมีอีกหลายตัวเดี๋ยวขอดูก่อนนิดนึงนะครับ
ครับได้ครับ
นี่ อันนี้พี่เขาเอามาแล้ว แต่ว่าผมดูแล้วราคาเนี่ยยังไปไม่ได้แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ถามผ่านผมได้นะ เดี๋ยวผมติดต่อพี่หนึ่งให้ เพราะว่าบางตัวเนี่ยราคาอาจจะยังไม่ได้ อันนี้เป็น Metallica overprint นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานแบบไม่อยากแกะเขา อันนี้เป็นตัวประมาณต้นสองพันนะ นี่ตัวนี้ก็สวย ตัวนี้พี่เปิดเท่าไหร่นะครับ
จำไม่ได้
สวยทุกตัวเลยอะ
ดีผมไม่
อืม
ผ้าเขาสวยมาก
สภาพเก็บ นี่แฟนผมก็เก็บสะสมใส่เสื้อวินเทจนะพี่
ครับ อ๋อครับ
ถ่ายหน้า
คือผมก็ยังไม่อยากขายหรอกแต่พอดีว่าจะใช้เงินก็เลยเอา
ต้องใช้เงิน อืม
ไม่อยากใช้เงินสดก็เลยเอาเอาเสื้อมาขายก่อน
จริงๆอ่ะที่ร้านผมมาจำนำไม่ได้นะพี่
อ๋อ
อ่า มีโปรด้วยถ้าจำแบบเกินห้าหมื่นเกินแสนเนี่ยนี่ฮะ นี่ อันนี้เป็น
โปรด้วย
พี่รับจำนำเหมือนกันใช่ไหม
อะไรฮะ
หมายถึงว่ารับจำนำเหมือนกันใช่ไหม
อ๋อไม่ครับ
นี่ฮะไอเป็นป้ายโอเนต้าด้วย ปกติไม่เจอนะโอเนต้านี่มันจะได้ผ้าดีไซส์สวย ตัวนี้น่าสนใจ ตรงนี้น่าสนใจ เดี๋ยวดูแยกตรงนี้มาก่อน แต่สองตัวนี้เราเราเราเอากันแล้วนี่
<laughs> ครับ
นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น Survivor ครับ มีมีรอยสติกเกอร์มาด้วย อันนี้เป็นป้าย Giant by ที เจ นะครับ ตัวนี้ก็สวยใช้ได้อยู่ ผมขอต้องดูราคาอีกทีหนึ่ง ครับ อันนี้สี drop ลงหน่อยแต่ถือว่าใช้ได้นะครับตัวนี้ ผมโทษทีนะพี่นะผมขอ
ครับครับได้
วางไว้ก่อน ขอแกะดูหน่อย อันนี้ก็จะเป็นอ่า เขาเรียกอะไร Aerosmith Overprint แต่ว่าสภาพดีมากเลย เดี๋ยวดูพร้อมๆกัน อันนี้เป็น Megadeth
ก็ได้
Megadeth เออไม่อ๋อใช่ Megadeth อันนี้เป็น เอ ซี ดี ซี ระฆัง เดี๋ยวขอดูตัวนี้หน่อยนะฮะ อืม เอ ซี ดี ซี ระฆังได้เป็นป้าย
ใช่ใจแอนครับ
ป้าย Giant ยู เอส เอ นะครับ ตัวนี้
แต่นี่จะสีดอกสีเฟด
สี drop ลงมานิดนึง โอ้แต่สภาพใช้ได้เลยนะ
แต่มัน
สภาพดี
เฟดสวยครับอันนี้มันโอเค
สวย อืม สภาพดีไหม
ดีสวย
นี่ตัวนี้สวย
แต่มันมีมีรอยที่คอหน่อยครับปะ กะไว้
อืมนิดหน่อยนิดหน่อย
ครับมีนิดนึงครับมีนิดนึง
นิดนึง แป๊บนึงนะพี่ ยังถ่ายอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่ตกกรอบไหมอย่าให้ตกนะ
ไม่เห็นหน้าพี่เลย
ไม่เห็นเลยเหรอ พี่ติดติดที่คอก็ได้นะพี่นะครับเผื่อเผื่อเราคุยกันเพราะว่า อยากคุยอยากสัมภาษณ์เพราะว่าคนที่เขาจะเก็บอย่างเงี้ยหน้าผ้าแบบ คนที่เก็บหน้าผ้าอย่างเงี้ยคือ กว่าจะได้อย่างเงี้ยผมว่าต้องซื้อนานแล้วล่ะอย่างน้อยต้องมีสองสามปีอะพี่ใช่ไหม
อ่าประมาณเกือบเกือบสองครับ
เกือบเกือบสองปีนี่อ่ะโอ้แล้วดูของที่เขาเก็บนะเน้นสภาพตัวนี้จะเป็นป้ายยุโรป นี่เป็น เอ ซี ดี ซี เหมือนกันป้ายยุโรป อันนี้ก็จะขายในอเมริกาจะเป็นป้ายอเมริกาอันนี้ก็จะเป็นป้ายที่ขายในยุโรปนะยุโรปคือประเทศอะไรก็พวกนั่นแหละ หัวทองฝรั่งที่แบบพวกเยอรมันยุโรปพวกอังกฤษพวกอะไรเงี้ยที่ฟังเพลงโทนเดียวกันอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าจริงๆแล้วตัวยุโรปนี่หายากกว่านะ เออแต่ว่าราคาจะถูกกว่า อีกป้ายหนึ่งที่เจอก็จะเป็นป้ายพวก Harness แต่เป็นงานของพวก Backstage Pass นะครับเป็นงานโทนแบบฝั่งฝั่งแคนาดา ประมาณนี้แล้วก็ขอดูต่ออีกนิดนึงก็จะมี Aussie Tattoo นี่ Aussie โอ้โหสวยมากครับ โคตรดำเลยนี่ โอ้ดำปีเลยฮะ นี่ Aussie Tattoo สวยไหม
สวย
อันนี้ผมให้แฟนถ่ายให้นะภาพจะขี้เหร่แน่นอนเลยหน้าต้องมืดแน่นอนเลยเนี่ยมืดไหมเนี่ย โอเคนะนี่ สวยๆนะครับตัวนี้ดำปีเลยอ่ะ ประมาณนี้นะครับพี่พี่พี่ซื้อ ซื้อช่วงไหนพี่ประมูลในเพจ Facebook เหรอครับตอนซื้ออ่ะ
อ่าผมไม่คือไม่ไม่ได้ประมูลพวกนี้ผมซื้อซื้อคือถ้าผมพอใจตัวไหนผมเสื้อสวยผมก็ซื้อไม่ค่อยเกี่ยงราคา
อ๋อซื้อเลย ก็ไปซื้อเลย อืม อ๋อซื้อตามไอจีตามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับปกติพี่เล่นไอจีเนาะ
ครับครับ
อืม
ทั้งหมดเป็นงานเก็บหมดเลยใช่ไหมคะที่ซื้อเก็บ
ครับก็เก็บนะครับ
อืมรู้เลยสภาพ
ผมก็ซื้อเก็บ
ไม่
แบบดี
ซื้อ
ค่อยใส่
มาก
ใส่
ดูคือเลือกดูเลยคัดอะ
ซื้อไม่ค่อยใส่
นะผมก็ซื้อเก็บซื้อใส่แต่บางตัวก็ไม่ค่อยได้ใส่ใส่บ้าง
อืม สัมภาษณ์อีกนิดนึง
ครับ
ถ้าสมมติขายผมมาอย่างเงี้ยพี่ขาดทุนไหม
ตัวไหนครับ
เนี่ยอย่างอย่างเงี้ยอย่างสองตัวเนี้ยอ่ะผมซื้อตกเราตกไม่ขาดทุน
ไม่ คือคือทุกตัวที่ผมขายตอนเนี้ย ผมไม่ได้เอากำไรนะผมแค่บวกที่ทุนมีทุนแล้วก็บวกนิดนึงที่ผมพวก
อืม ทุน อืม
ที่ผมต้องเสียค่าส่งนู่นนี่นั่นอะไร
อืมใช่เพราะเราเรากำไรเราคิดว่า
แค่นั้นเอง ใช่ผมผมแค่ใส่เฉยๆอ่า
บางทีเราคิดว่ากำไรเป็นการเป็นการเป็นการใส่ได้เนาะอืมแต่หลายๆคนเนี่ย
แต่ผมก็เสียดายนะคือถ้าขายไปปุ๊บผมไปหาคืนราคาแบบนี้มันไม่ได้แล้วไง
ใช่ ยาก ยิ่งยิ่งทุกวันเนี่ยพูดตรงๆนะมันจะมีราคาวินเทจมันเป็นอย่างนี้นะ มันจะเป็นทุกๆประมาณหกถึงสิบสองเดือนอย่างอย่างอย่างตอนเนี้ย
อืม
ผมผมมาทำระบบผ่อนพี่ที่ร้านผมอ่ะมันจะมีคนผ่อน
อืม
เอ ซี ดี ซี ราคาอย่างเงี้ย เอ ซี ราคาอย่างเงี้ย
อ๋อ
มีคนคนหนึ่งนะเอาเอาราคาตอนนั้นอ่ะผมขายอยู่สี่หมื่นเจ็ด แล้วเขาขอผ่อนหนึ่งปี
โหผ่อนเป็นปีเลยนะ
ผ่อนหนึ่งปีอ่าใช่ใช่ใช่แต่คนไม่มีเงินนะพี่เขาก็อยากได้ผมผมให้ผ่อนหนึ่งปีก็เลยตกลงราคาให้ผ่อนหนึ่งปีอ่ะแต่ขอหกหมื่นห้าจากสี่หมื่นเจ็ดไปหกหมื่นห้าหรือห้าหมื่นเก้าเป็นหกหมื่นห้าผมจำไม่ได้นะพอผ่อนครบรู้ไหมราคาเป็นเท่าไหร่
ฮะ อืม อืม
หนึ่งแสนสอง
อ๋อ
เออพอผ่อนครบเป็นหนึ่งแสนสองแต่ว่าหนึ่งปีไงในระยะเวลา
ใช่ราคามันก็ขึ้นไป
หนึ่งปีเนี่ย เห็นเลยจับจับจับได้เลยโอ้โหเขามาเขามาเขาทักมาหาเราไงว่าเออเนี่ยพี่พี่ขายได้แสนสองโอ้ไม่ไม่เป็นไรพี่ผมตอนนั้นผมก็ซื้อมาสี่หมื่นเจ็ดมั้งทุนผมแล้วมั้งแล้วเราขายได้หกหมื่นห้าเออประมาณนั้นแหละ
อืม
แล้วปรากฏว่ามันก็จะมีอีกเคสหนึ่งก็คือราคาลง
อืม
ราคาลงอย่างอย่างตอนเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยผมบอกตรงนะพี่ Heart Shaped Box ตัวเนี้ยณเวลานี้นะ ราคามันขึ้น ผมเคยขายตัวล่าสุดแพงที่สุดที่เคยขายไปคือให้น้องเขมอ่ะสองพันสองสองแสนนี่เคย แต่พอสักพักหนึ่งตอนตอนช่วงเนี้ยตอนช่วงที่มีสงครามข่าวข่าวพวกข่าวสงครามข่าวการเศรษฐกิจเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยเฮ้ยราคามันลงนะพี่
อืม
ราคาลงแล้วแบบมีออกมาคนเทขายกันเยอะ อาจจะต้องเปลี่ยนคือคนมองเสื้อพวกเนี้ยเป็นเหมือน สามารถลงทุนได้นะอย่างอย่างอย่างผมก็ลงทุนได้อย่างผมเนี่ยเล่นหุ้นด้วย ซื้อเสื้อด้วย อย่างตอนเนี้ยก็พยายามขายเสื้อเพื่อไปเพื่อไปซื้อหุ้นเพราะตอนนี้หุ้นมันลง ไปซื้อหุ้นด้วยอะไรเงี้ย คือเราเราจะต้องสลับไปสลับมาดังนั้นเนี่ยผมก็เลยบอกว่าเสื้อพวกเนี้ยมีมูลค่ามีราคาขึ้นลง ซึ่งพวกเนี้ยมันจะขึ้นลงแรงนิดนึง ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ว่าเวลาขึ้นขึ้นเป็นเท่า เวลาลงก็ลงเป็นเท่า รับความเสี่ยงได้ก็ซื้อได้นะครับ อย่างนี้ก็ ราคาขึ้นอยู่ แล้วก็ลงด้วยกลางๆเนี่ย แต่ตัวนี้เนี่ยตัวนี้จะราคาลง ตอนนี้ช่วงนี้ราคาลง ล่าสุดล่าสุดสองหมื่นห้าสามหมื่นประมาณนี้นะครับ แต่ตัวนี้ถือว่าสภาพดี แต่ดูตัวนี้เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ เอ ซี ดี ซี เนี่ยโหก่อนหน้านี้นะ แสนห้า ก่อนนั้นเต็งเต็งเคยซื้อเท่าไหร่ เคยซื้อยังยังไม่เคยใช่ไหม
ยังตอนนั้นเคยเจอว่ามีคนขายอยู่ประมาณ ห้าหมื่น
ประมาณเท่าไหร่ ห้าหมื่นเออ
ประมาณห้าหมื่น
เดี๋ยวนี้ มีช่วงหนึ่งขายได้แสนแสนสามแต่เป็น Backstage Pass ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็
ขายได้ราคาดีนะ
แล้ว เดี๋ยวนี้ราคาดี แต่ว่ามันตอนเนี้ยผมไม่แน่ใจนะพี่คือช่วงตั้งแต่ช่วงสงครามมาเนี่ยผมยังไม่ขายอย่างนี้ออกเลยเพราะว่าแบบ มันก็ไม่มันขายไม่ออกเออผมก็ตั้งขายนั่นแหละ
เก็บไว้ก่อนเนาะใช่
แต่ว่าตั้งขายแพงนิดนึงราคาเดิมของมันแต่ว่ายังยังขายไม่ออกเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนเราตั้งปุ๊บออกปั๊บตั้งปุ๊บออกปั๊บอะไรอย่างเงี้ยผมจะขายลักษณะเป็นเงินผ่อนด้วย
เหรอ
เอ๊ะแล้วถึงตัวไหนวะ แชร์รถแบบหนึ่งนะ นี่อันนี้ก็สวยสวยสวย แต่อันนี้ซื้อละอันนี้ซื้อละเดี๋ยวจะว่ากันนี่ซื้อละ แต่ที่เหลือดูก่อน เนี่ยแฟนผมเคยซื้อ ตัวเองซื้อเสื้อ Heart Shape Box มามาเท่าไหร่นะแต่ก่อน
สามหมื่นไม่เกินไม่เกินสามหมื่นเก้าอ่ะ
ไม่เกินสามหมื่นเก้าตอนนั้นคือโดนฟันหัวมาแล้วใช่ไหม
ใช่อ่ะ
ตอนนั้นโดนโดนโดนสามหมื่นเก้านี่คือแพงแล้วซื้อประมาณกี่ปีแล้วนะ
ซื้อกี่ปีแล้ว
ไม่ถึงสองปีนะ
ไม่ไม่ใช่ซื้อถึงสิ
อืม
ซื้อถึงแล้วตั้งแต่ตอนสมัยตัวเองใส่ไปงาน Vintage Never Die ตัวเองก็ใส่แล้วเนี่ย
มันก็ประมาณไม่เกินสามปีอ่ะ
ประมาณสามปีเนี่ยแต่ว่าราคาขึ้นมาเยอะนะพี่เนาะ
อ๋อใช่
สูงสุดขึ้นไปสองแสนเคยเห็นคนขายแพงสุดสองแสนห้าออก
โอ้
เออสองแสนห้าออกนะเออแล้วก็ลงมาปุ๊บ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 แสนห้าแสนสาม ล่าสุด หลักหลักหลักหมื่นก็มีเริ่มหลุดหลุดมาแล้ว แต่ว่าผมก็จะพยายามถ้าไม่ถ้าไม่ถึงสองแสนก็พยายามไม่ปล่อยแสนห้าไม่ปล่อยเก็บไว้ราคานี้ดีกว่าว่าผมมีอย่างนี้นะพี่นะ ในสต็อกอ่ะผมมีอยู่ตัวเนี้ย ผมมีอยู่ตอนเนี้ยถ้ารวมของที่มาจากอเมริกาตอนนี้ผมจะมีอยู่ประมาณสิบแปดตัว
โอ้โห
เก็บไว้สิบแปดตัวนะครับ ก็คัดสภาพมีตัวสภาพไม่ดีประมาณสองตัวนั้นสภาพดีๆหมดเลย
อืม แต่ถ้า
อ่ะ พี่ว่าไงนะพี่
อ๋อถ้าเก็บก็เอาสภาพดีดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ใช่
เก็บเก็บไว้เหมือนเหมือนกับการลงทุนนะพี่ก็น่าจะลงทุนอะไรสักอย่างแหละบางคนก็ลงทุนในสิ่งถนัดเล่นหุ้นเล่นทองเล่นเหรียญใช่ไหมพี่นะ
ครับก็
ตอนนี้ก็เหรียญก็แตกไป
แต่เหรียญก็ลงไปเยอะ
ลงไปเยอะเหมือนกันเจ็บไปเยอะเหมือนกันใช่ไหมนี่แดงว่าต้องนี่นี่คือเหรียญน้ำพิษหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อไม่ครับอันอันนี้คือคือผมจะไปซื้อรถเอาพ
อืม
อดีไม่ไม่ไม่อยากใช้เงินสดตัวเองก็เลยเอาเสื้อไปขายดีกว่า
อื มครับครับครับอืมแต่พี่เล่นเหรียญคริปโตอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมพี่
ครับ ก็เล่นก็
มันได้ดีไหมหรือว่ารวมรวมเบ็ดเสร็จแล้วมันขาดทุนไหมช่วงนี้ที่เขาบอกว่าลงผมไม่ได้เล่นไง
คือผมก็ทั้งขุดทั้งเทรดแหละแต่แต่ขุดเป็นหลักแต่ผมขุดเก็บไว้ไงก็ตอนนี้ราคาใช่
อืม ขุดเก็บแล้วก็ขายแต่มันลงเฉยๆใช่ไหมขุดก็เสียค่าไฟมันขาดทุนไหมไม่ขาดหรอกเนาะพี่เนาะ
มันลง คือตอนนี้ถามว่าขาดทุนไหมมันมันคือไม่ไม่ได้ขาดทุนนะแต่ว่า
อืม
ราคามันลง
อืมราคามันลงก็ไม่ขาย
ใช่ราคามันลงเราก็ยังไม่ขายก็
อืม
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นกลับไปเมื่อไหร่
อืมมันมันมันมีขาใหญ่นำอยู่พี่ไมเคิลเซเลอร์ไง
<laughs> รอรอ ใช่
เขายังบอกว่าอย่างนิดหน่อยจิ๊บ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 นะครับก็ตอนนี้ก็
ครับ มันเป็นรอบของมันก็ต้องต้องถ้าเล่นพวกนี้ต้องเข้าใจมันอยู่ใช่
มันเป็นรอบเป็นรอบใช่ ใจผมอะคนนอกใจผมคนนอกผมไม่อยากซื้อเลยผมรู้สึกว่ามันลงมาเยอะไงพี่เนาะ
ก
เราเคยเห็นตัว็เลขมัน
ก็ถามว่า ต้องเงินเย็นอย่างที่บอกถ้าถ้าถ้าเล่นเล่นเล่นพวกที่สวิงนี้ต้องเงินเย็นครับไม่
นี่คือเงินเย็นอย่างที่ผมบอกอะ
ครับ ที่บอก
ที่ผมซื้อตัวนี้สิบแปดตัวได้คือถ้าผมเดือดร้อนมาแล้วมันไม่ได้ขายออกเลยนะพี่บางทีเราซื้อมาแสนหนึ่ง
เนี่ย
เราเล็งว่าจะขายแสนห้าแต่บางทีแม่งร้อนเงินต้องใช้เจ็ดหกหมื่นก็ต้องขายเป็นเงินสดดังนั้นผมบอกว่าเล่นเสื้อยืดวินเทจเนี่ยมันต้องเกี่ยวกับเงินเย็นด้วยจริงๆเสื้อยืดก็ได้พระเครื่องก็ได้ทุกอย่างเนี่ย เหมือนกันต้องเป็นเงินเย็นนะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่
อ่ะเพื่อการเป็นการไม่เสียเวลานะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่มากๆเลยเดี๋ยวเราไปเคลียร์กันต่อที่พี่หนึ่งนะครับขอบคุณมากนะที่เดินทางมาไกลมากเดี๋ยวมาคุยราคากันต่อเดี๋ยวจะโอนตังเอานะครับนะผมไม่รับแบบเซียนพระหรอกเอาประมาณนี้พอแล้ว
ครับผม ครับผมครับ ครับ <laughs> ครับ
อ่ะประมาณนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับเพื่อนๆใครมีเสื้อยืดวินเทจนะครับก็สามารถเอามาใกล้ๆก็ได้
ครับ
เอามาขายได้นะครับหรือว่าถ้าใครที่ไม่อยากขายเนี่ยรักบางคนเก็บอย่างเงี้ยก็จำนำไว้ได้นะครับคือเสื้อยืดวินเทจมีมูลค่าทั้งหมดแหละอย่างเงี้ยคือถือว่าสวยมากเดี๋ยวไงขอคุยกันก่อนว่าจะเอาตัวไหนเพิ่มหรือเปล่าแต่ได้แน่ๆแล้วสองตัวตัวนี้นะครับวางไว้ก่อน อ่ะขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ สวัสดีขอบขอบคุณพี่ขอบคุณพี่หนึ่งด้วยนะครับขอบคุณด้วยครับอ่ะไป
ขอบคุณครับครับผมครับ
กลับมาแล้วนะครับคือเมื่อวานเนี่ยก็ได้ซื้อของกับพี่พี่อะไรนะพี่หนึ่งเนาะนะครับซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็สรุปแล้วตอนแรกซื้อแค่ตกลงจะซื้อกันสองตัวแต่สุดท้ายแล้วตัวเองได้กี่ตัว
ห้าตัวค่ะ
ห้าตัวครับ จึงต้องยอมรับจริงๆนะครับจริงๆผมซื้อแพงกว่าปกติค่อนข้างเยอะเพราะว่าของที่พี่หนึ่งให้มาคือของคุณภาพของนักสะสมของคนเก็บเลยเดี๋ยวมาดูกันนะครับตัวที่ผมซื้อมาครับเอาตัวนี้แล้วกันนี่ พูดตรงซื้อแพงกว่าราคาตลาดที่สามารถหาได้ประมาณ ห้าถึงหกพัน บาทนะครับแต่ยอมจ่ายเนี่ยตัวนี้เป็น Ozzy Osbourne ลาย ลายสักของ Ozzy นะครับสภาพผ้าคือดำปีเลยนะครับแล้วก็สกรีนไม่มีแตกไม่มีร้าวถ้าสภาพแบบนี้ปกติ เจอผ้าตายนะปกติเจอผ้าตายแต่อันเนี้ย ใหม่มากใหม่แล้วผ้าไม่ตายด้วยเราคือเราเราจับดูเราทราบไงว่าแบบนี้ผ้าไม่ตายแน่นอนนะตัวนี้ตัวนี้ได้มานะครับ ตัวต่อไปที่ผมได้เพิ่มก็คือตัวนี้ฮะนี่ ที่พี่บอก ปกติตัวนี้ผมก็ซื้อแพงกว่าเหมือนกันเพราะว่าพี่พี่เขาให้ตัวที่แบบดูป้ายอ่ะเป็นป้ายโอเนต้าเห็นไหม นี่เป็นป้ายโอเนต้านะครับป้ายโอเนต้าจริงๆตัวเนี้ยที่เราเจอเจอเป็นป้ายบล็อกคัมเจออะไรเงี้ยนะครับไวโอสอย่างเงี้ยนะแต่ป้ายโอเนต้าเนี่ยผมบอกเลยนะอย่างแรกที่สังเกตได้คือผ้าหนาและทิ้งตัวผ้าหนาและทิ้งตัวนะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของความยาวของตัวเสื้อถ้าใครที่เล่นสาย overprint เนี่ยนะครับ ความยาวนี่สำคัญนะมันส่วนใหญ่มันชอบสั้นไงนะครับนี่สวยเลยตัวที่สองเพิ่มมา มันเดี๋ยวโหดูดิเต็มเลยตัวเอง ถ่ายใกล้ดูนะนี่ฮะ มาดูตัวที่สามที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับตัวนี้เป็น อ่าเป็น Guns N' Roses นะครับลายกันกระดูกแล้วกันนะครับกันกระดูกพี่พีก็ตัวละสองหมื่นห้าสามหมื่นเคยไปแตะแล้วนะครับตัวนี้ก็ได้มาไม่แพงพี่เขาแบ่งให้ราคาหมื่นไปปลายนะครับตัวนี้สวยมากดำๆใหม่ๆกว้างยาวสวยสมส่วนเลยนะก็คือสภาพของดีๆเลยมาแล้วก็มาดูสองตัวนี้นะครับที่ได้มาอันนี้ต่อไปก็เป็นตัวนี้นี่ เอ ซี ระฆัง เอ ซี ดี ซี ระฆังตัวนี้ก็ อดใจซื้อไม่ไหว บอกตอนแรกตอนแรกไม่คิดจะซื้อนะแกเอามาสองตัวมีตัวยุโรปใช่ไหมมีตัวยุโรปกับตัวอเมริกา จริงๆตัวนี้สีจะ drop กว่าตัวยุโรปนิดนึงนะครับแต่ว่าเอาตัวนี้เพราะว่าผมชอบในเรื่องของไซส์เสื้อมากกว่าแล้วก็เป็นงานตะเข็บเดียวนะครับ ชอบชอบชอบตัวต่อมาครับตัวเพจของเรานี่เต็มมาดู มาดูตรงนี้เลยนะฮะ มาดูตรงนี้เลยนี่นะครับอันนี้เป็น Nirvana Silver นะครับสวยไหม
สวยค่ะ
เอ้ยไม่ใช่ขออภัย Nirvana Heart Shape Box นี่ไม่แก้ให้พี่เลยนะฮะ นี่อันนี้ก็จะเป็น ป้ายที่ผมบอกคือป้ายเป็นป้ายนี่ถ่ายตรงป้ายนี่ ป้าย
วิว
Anvil ใช่ปกติจะเจอเป็นป้าย Giant Giant ที เจ ก็จะเป็นตะเข็บเดี่ยว Giant by Two Tech ก็จะเป็นตะเข็บคู่ใช่ไหมแล้วก็จะมีพวกป้าย
ใช่ค่ะ
Axme นะครับข้อดีของตัวนี้ที่ผมเจอนะ หนึ่งเลยคือไซส์สวยผ้าเต็มนะครับข้อดีที่ผมเจอข้อข้อหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือมันสกรีนขึ้นขอบคอเสื้อนะครับเห็นไหม มันสกรีนขึ้นขอบคอเสื้อนะครับ มันจะคล้ายๆกับงานที่อยู่ในประเทศออสเตรเลียป้าย Axme นะครับซึ่งไม่ค่อยเจอถ้าเป็นงานป้าย Two Tech เนี่ยมันจะสกรีนข้าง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 ล่างขอบคอเสื้อลงมา ความสวยแบบนี้ดีกว่าหายากกว่าเพราะว่ามันเต็มกว่านะครับเนี่ย แนะนำนะครับลายหลังก็จะเป็นลายนี้นะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนมีเดือดเดือดสวยๆอยากจะแบ่งปันแบบนี้นะครับก็ถ้าของดีจริงของสวยจริงเดือดจริงนะครับผมรับซื้อแบบเนี้ยที่ที่ซื้อมาทั้งหมดห้าตัวเนี่ยนะครับก็ จ่ายไปแล้วซื้อไปแล้วประมาณ สองแสน กว่านะครับเกือบ สามแสน นะครับตัวนี้ก็ซื้อเรียบร้อยละนะครับแต่ยอมซื้อแพงแต่ว่ามันสวยจริงๆอ่ะก็คือคิดว่าของสวยเนี่ยมันขายง่ายมันขายง่ายเนาะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาขายนะครับก็สามารถ inbox เข้ามาเลยถ้าหัวจริงเดือดจริงเด็ดจริงผมก็ซื้อหางๆธรรมดาก็รับซื้อเหมือนกันนะครับลองส่งมาได้เรื่อยๆเลยนะครับใน inbox page Offcollector นะครับยังไงวันนี้ก็ฝากไว้ด้วย อีกนิดนึงนะเพื่อนๆคนไหนไม่อยากขายเนาะมีบริการรับจำนำด้วยนะครับก็ดอกถูกให้ยอดสูงนะครับแล้วก็ดูแลสินค้าของคุณอย่างดีเลยนะครับยังไงวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ